ส่งเสริมการท่องเที่ยวไปแล้วก็ต้องมาดูผลพวงจากการท่องเที่ยวนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปเยือนเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่อำเภอเขาค้อแล้วก็ภูทับเบิกทำให้เกิดปัญหาขยะจำนวนมากตามมาครับ หน่วยงานในพื้นที่มีมาตรการในการจัดการขยะไม่ให้ตกค้าง เนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นป่าต้นน้ำด้วยครับ คุณปัดเสรีรักษ์ไปลงพื้นที่นะครับ แล้วก็พบว่าทุกวันนี้ในพื้นที่ยังคงต้องใช้วิธีนี้ในการจัดการกับขยะอยู่เลยครับ
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ใช้เครื่องจักรฝังกลบขยะในบ่อทิ้งขยะ เพื่อป้องกันกลิ่นและน้ำเสียไหลเข้าชุมชน รวมทั้งเตรียมพื้นที่รองรับขยะที่จะเพิ่มขึ้นในวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นี้ อำเภอเขาค้อเป็นที่ตั้งแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม มีที่พักและโรงแรมจำนวนมาก ขยะในช่วงฤดูการท่องเที่ยวมีมากถึง 10 ตันต่อวัน ผู้ประกอบการจะว่าจ้างเอกชนในการนำขยะไปทิ้งที่บ่อขยะ ส่วนชุมชนจะคัดแยกขยะก่อนทิ้ง แต่ยังมีการลักลอบนำขยะทิ้งริมถนนบ่อยครั้ง จึงต้องมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วเข้าเก็บขยะไม่ให้ตกค้าง
แผนระยะสั้นนะครับเราก็เน้นเรื่องจิตสำนึกอย่างที่ผมนำเรียนนะครับกำจัดกันในครัวเรือนเลยนะครับแล้วก็ทุกท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีรถเคลื่อนที่เร็วนะครับถ้าเกิดหากเราพบเห็น ในเรื่องของขยะตามทางเนี่ยก็จะมีองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย ดำเนินการเก็บด้วยความรวดเร็วเพื่อไม่ให้เกิดเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนะครับรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายนะครับถ้าใครทิ้งขยะตรงไหนเนี่ยถ้าเราพบเห็นมีการลักลอบการทิ้งขยะเนี่ยเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ส่วนการบริหารจัดการขยะในแหล่งท่องเที่ยวภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ มีการนำถังขยะไปตั้งไว้ตามจุดต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้นำขยะมาทิ้ง พร้อมกับรณรงค์ในการคัดแยกขยะเพื่อลดปริมาณขยะ ขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เตรียมหาพื้นที่ทำบ่อขยะเพิ่มเติม
ของหมู่บ้านภูทับเบิกนะครับ คือเราเก็บแต่ขยะครัวเรือนนะฮะ ส่วนรีสอร์ทเขาจะจ้างรถ ของเขาในหมู่บ้านนะฮะเก็บลงมาต่างหากครับ แล้วก็มาทิ้งที่ บ่อขยะที่ตำบลโรงพยาบาลของเราครับ
แผนระยะยาวนั้นเราก็ จะมีบ่อขยะที่ทาง หมู่บ้านทับเบิกอีกเพิ่มอีกหนึ่งบ่อนะครับ ติดที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ หมู่บ้านนาสะอุ้ง ติดอำเภอด่านซ้ายก็คงจะไปขอ สถานที่ทิ้งขยะตรงนั้นนะครับ ครับมันไกล
ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษระบุว่า จังหวัดเพชรบูรณ์มีปริมาณขยะ 259 ตันต่อวัน จังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้จัดทำโครงการกำจัดขยะมูลฝอยเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า แม้ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการพิจารณา แต่ก็มีการรวมกลุ่มพื้นที่เพื่อจำกัดขยะมูลฝอยเป็น 3 พื้นที่ คือตอนเหนือ ตอนกลาง และตอนล่าง เพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการขยะร่วมกันในอนาคต ปัด ศิริรักษ์ ThaiPBS รายงาน